พี่น้องเอ้ยไฟไหม้รถ ไฟไหม้รถไถ แต่ว่าเกิดจากอีหยังเนี่ย เนี่ยสภาพ ที่เอาได้บ่เนี่ยพี่น้องว่าเป็นจังซี่ เดี๋ยวตนเพื่อนเด้เนาะ พอแต่เจ้าของเนาะพ่อเขาอยู่
สัมมาสัมพุทธัสสะสาธุแม่นางเอ้ย
ยายแหละ
ให้ค้ำคูณหนุนขึ้นเด้อ
โอเคค่ะโอเค
จะมีอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเลยให้แคล้วคลาดอันตราย
อยู่เย็นเป็นสุข
ใช่เนี่ยเอาสิไปเอา
ง่ายง่ายกล้วยเด้อปลอดภัยเด้อบัดนี้
เดี๋ยวนี้ได้รถใหม่
สตาร์ทเชียงแปงสตาร์ทใครดอก
วันนี้รับรถนะคะ ต้องให้ โอ้ดีใจนะร้องในรถไหม พูดอ่ะพูดอ่ะ พัฒนา ขอบคุณนะคะ L52 เอ้ยรถไม่ตาหนูคุณอ่ะ ผู้คนรอขับค่ะ เออ ขอบคุณผู้ขับตัวจริงมาแล้ว หยิบแกว่าสามเทีย
หลายอย่างหลายของที่นี่เวิดแอบเดียวได้กำคุณให้ลูกให้หลานให้ลูกให้เต้าเด้อ อีพ่ออีแม่ก็ได้ ดูแลนี่แม่ อีพ่อก็ได้อีแม่ก็ได้ไปอยู่จังหวัดเต้ตะกี้ก็ได้
โอเคโอเค
พี่น้องเอ้ยไฟไหม้รถ ไฟไหม้รถไถ แต่ว่าเกิดจากอีหยังเนี่ย เนี่ยสภาพ ที่เอาได้บ่เนี่ยพี่น้องว่าเป็นจังซี่ เดี๋ยวตนเพื่อนเด้เนาะ พอแต่เจ้าของเนาะพ่อเขาอยู่
สัมมาสัมพุทธัสสะสาธุแม่นางเอ้ย
ยายแหละ
ให้ค้ำคูณหนุนขึ้นเด้อ
โอเคค่ะโอเค
จะมีอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเลยให้แคล้วคลาดอันตราย
อยู่เย็นเป็นสุข
ใช่เนี่ยเอาสิไปเอา
ง่ายง่ายกล้วยเด้อปลอดภัยเด้อบัดนี้
เดี๋ยวนี้ได้รถใหม่
สตาร์ทเชียงแปงสตาร์ทใครดอก
วันนี้รับรถนะคะ ต้องให้ โอ้ดีใจนะร้องในรถไหม พูดอ่ะพูดอ่ะ คักขนาด ขอบคุณนะคะ L52 เอ้ย รถใหม่ตาหนู คุณน่ะ ผู้คนหล่อขับค่ะ เออ เออ ขอบคุณ ผู้ขับตัวจริงมาแล้ว บีบแตรพร้อมสามเทื่อ เออ
หลายอย่างหลาย ของที่นี่เบิดแอดแล้ว ได้ค้ำคูณให้ลูกให้หลาน ให้ลูกให้เต้าเด้อ
เออ
อีพ่ออีแม่ก็ได้ เออ ดูแลนี่แม่ อีพ่อก็ได้ อีแม่ก็ได้ ไปอยู่จังหวัดเด้ ตะกี้ก็ได้
เออ
เออ
โอเค โอเค